ตอนนี้นะครับ พ่อกับแม่ดาวจะมาแจ้งรายละเอียดนะครับ ผมเรื่องของแม่แป้งกับพี่เดือนทำไมต้องให้พี่ชายทั้ง3 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ความเป็นมาของช้างบ้านดาวนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ผมเข้าเรียนนะครับ พี่ชายกับพ่อเนี่ย ได้ดูแลช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ ดูแลก่อนผมอีกนะครับ
มันคอยเว้าให้ก็ได้ โอ้แม่
พูดไปพูดไปมันจะได้เข้าใจ
นะคะ FC ตั้งแต่นะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ ของครอบครัวพ่อเลินเนาะ คร่าวๆหนูก็พอจำได้เนาะนะคะ ตั้งแต่พ่อเลินเรียนนะคะม.1ถึงม.3
จะมาขอเถอะ
บ่เคาะเพิ่นนำเพิ่นบ่ฮู้นะ
ไม่รู้แต่มันเรียบเรียง
เออนั่นแหละที่บอกให้ฟังนะคะ เป็นคนลุงกับพ่อเป็นคนดูแลนะคะ พอหลังจากที่พ่อเลินจบม.3ปุ๊บนะคะ หน้าที่ตรงนั้นก็คือเป็นของพ่อเลินนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
ครับ
เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ จนเปลี่ยนช้าง
จน
ก่อนที่หนูจะมาอยู่อ่ะคือเปลี่ยนสองเชือกแล้ว
ประมาณสามโต
เออบอกก่อนสองเชือกของข่อยมาอยู่น่ะ
เออวางจอมาอยู่
เออ นะคะสองเชือกนะคะแล้วทีนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเรื่อยค่ะ FC เปลี่ยนขายเรื่อย จนมาถึงแม่แป้งเชือกนี้ที่ปัจจุบันนะคะ เราไปซื้อกันที่อยู่งานช้างนะคะ ไปซื้อกันอยู่งานช้างตอนนั้นหนูได้น้องเฟิร์นแล้ว แต่น้องฟางหนูกำลังอุ้มท้องอยู่นะคะ แต่ยังท้องไม่แก่ตอนที่ซื้อแม่แป้งเชือกนี้มานะคะ แม่แป้งเชือกนี้ก็จะประมาณเล็กกว่าน้องดาวนิดนึงนะคะ ตอนซื้อมานะคะ ซื้อมาพ่อก็ไม่เห็นด้วย แม่ก็ไม่เห็นด้วย ใครก็ไม่เห็นด้วย มีแต่บอกว่าทำไมซื้อช้างเด็กมา เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเขาเป็นช้างเล่ FC เราจะเล่ไปตามหมู่บ้านไม่ได้เข้าอำเภอนะ ไปขายกล้วยขายอะไรประมาณนี้นะคะเอ้ยไปตามขายตามหมู่บ้านไม่ได้ไปขายกล้วยขายอะไร
วัตถุมงคล
ขายวัตถุมงคลตามหมู่บ้าน มีแต่คนไม่เห็นด้วยว่าเด็ก แล้วทีนี้พอเลี้ยงมาสักพักนะคะพอเลินเห็นความการเจริญเติบโตของแม่แป้งนะคะ ก็เลย
ที่จะผสมพันธุ์ได้
ผสมพันธุ์พ่อก็ห้าม มันเด็กอยู่อย่าเพิ่งเอาไปผสมพันธุ์ ด้วยความที่ตะเลินเป็นคนหน้ามึนของ FC แต่ไหนแต่ไรนะคะ เป็นความดุความรั้นความหน้ามึนของเขานี่แหละ ก็เลยแอบเอาแม่แป้งไปผสมพันธุ์กับสีดอนำโชคนะคะ ซึ่งเป็นพ่อของพี่เดือนนะคะ เอาไปผสมพันธุ์ ผสมมาได้ปุ๊บใครก็บอกว่าไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่น แต่เราคือคนเลี้ยงเรามั่นใจว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนก็เลยรู้ว่าได้นะคะ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนคลอดนะคะคลอดก็ไปพอถึงเวลาหย่านม ก็เลยเอาพี่เดือนเนี่ย ไปขายให้พี่เพื่อจะ ถือเคล็ดนะคะ ให้พี่เอาไปทำมาหากินคือหย่านมฝึกอะไรให้เรียบร้อย
อืม
นะคะ ให้ลุงไป แต่พอดีว่าสงสัยอันนี้หนูพูดเองนะ
ใช่
ความเชื่อ สงสัยพี่เดือนไม่อยากจะไปอยู่กับเขาก็เลยแบบถึงวันที่เขาจะไปเล่แล้วไปเล่ตามบ้านนอกนี่แหละใส่รถปิกอัพไป
ก็ เออไป on tour
นะคะ ไป on tour
เออ
ดิ้นค่ะ ดิ้นเหมือนช้างไม่อยากไปไม่อยากขึ้นรถดิ้นทุรนทุรายไม่ยอมไปกับเขา
อืม
เขาก็เลยเอามาส่งไว้ที่บ้านให้พ่อ ซึ่งพี่เดือนตอนนั้นก็ไม่ถูกกันกับปู ก็เลยได้พาพ่อเลินนะคะ มารับ มาน้องพี่เดือนไป เล่ด้วยกันค่ะ FC ก็เลยเป็นว่าเหมือนไม่ได้แยกไหมเหมือนไม่ได้แยกก็เลยไปคู่กันตลอดเลย ทีนี้ก็กลายเป็นพ่อเลินดูแลมาตลอดเลยค่ะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้คือที่หนูพูดได้เพราะหนูเป็นคนเลี้ยงกับพ่อเลิน นะคะ ถึงจะไม่ใช่สมบัติหนู ไม่ใช่มูลมรดกหนู แต่ว่า หนูเป็นคนดูแลตั้งแต่ สมัยแม่แป้งเป็นเด็กเนาะหนูดูแลกับพ่อเลินสองคนมาตลอด ไปไหนก็ไปด้วยกันไป อะไรเราก็จะไปด้วยกันสองคนประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้พอถึงวันหนึ่งคืออย่างที่ FC เห็นดูแลมาเรื่อยๆจนมีน้องจันเจ้านะคะ แล้วพอถึงวันหนึ่งคือแม่ นะคะ คือย่าแกอยากแบบว่า อยากแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้ลูกนะคะ คือทีแรกก็พ่อเลินเสนอว่าให้พี่เดือนอ่ะ พี่สองคนส่วนแม่แป้งเป็นกองกลางไว้ให้ย่ากินเงินเดือนนะคะ ไว้กินเงินเดือน เวลาแกแบบเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเงินเดือนของแกคอยดูแลอะไรประมาณนี้ แต่ว่าย่าอยากให้พี่ เป็นตัวตัวคือเป็นคนคนคนละตัวนะคะ หนูก็เลยบอกว่าพ่อเลินอ่ะก็เลยบอกว่าทำใจไม่ได้ที่จะให้เขาแยกกันที่จะไปอยู่คนละที่นะคะ อยากให้เขาอยู่ด้วยกันเสนอว่าให้ลุงมาเลี้ยงตรงนี้ได้ไหมมาอยู่ด้วยกัน ก็กินเงินเดือนไปอะไรประมาณนี้ก็อยู่ด้วยกันให้เขาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าลุงแกอยากเอาไปอยู่ต่างหาก คือไปเลี้ยงต่างหากไม่เกี่ยวกับเราพ่อเลินก็เลยทำใจไม่ได้ ก็เลยยื่นข้อเสนอว่า ขอเป็นให้คะแนนไปแทนได้ไหมที่ไม่ต้องเอาแม่แป้ง ไปส่วนพี่เดือนยังไงลุงคนกลางแกก็ขายนะคะ ก็พ่อเลินก็เสนอไว้อยู่แล้วก็คือจะเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีปัญหาที่แม่แป้งนะคะ FC มันมีปัญหาที่แม่แป้ง ก็เลยเสนอให้ลุงก็ให้แกไปตัดสินใจสองรอบสามรอบ ในที่สุดแกก็ตัดสินใจได้ว่าเสนอราคามาประมาณนี้นะคะ คือแม่แป้ง2 ล้าน พี่เดือน1 ล้าน แต่ก่อน4 ล้านก็เลยตอนนี้ลดลงมาเหลือ3 ล้านนะคะ พวกหนูก็โอเคตกลง แต่ขอเวลาหาก่อนนะ คือกว่าที่เราจะเดินเรื่องได้เนาะ FC มันก็ไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันสองวันเนาะหนูก็เลยบอกว่าขอเวลาเดี๋ยวงานช้างเสร็จประมาณวันที่25 FC หนูจะไม่ยืดเยื้อเพราะว่าสงสารแม่แป้งสงสารพี่เดือนเนาะเราก็จะได้ตั้งจิตตั้งใจทำมาหากินไม่ได้กังวลนะคะ ถามว่าหนูได้มาจากที่ไหน ก็เหมือนหนูเล่าให้ FC ฟังเมื่อคืนว่า พี่หมื่นล้านของเราค่ะ FC พี่หมื่นล้านของเรานะคะ แล้วก็จะไปหยิบยืมตรงนั้นตรงนี้ หรือว่าจะไปสอบถามแม่ที่บ้านว่าขายข้าวพอมีเหลือไหมนู่นนี่นั่น พอมาสมทบกันพอให้ได้ไปก่อนนะคะ เป็นหนี้เขาไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ FC อยากจะช่วยก็ช่วยกันมาได้เรื่อยๆค่ะ FC หนูก็จะอัปเดตแจ้งยอดไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ท่านบางคนอาจจะ อุ้ย หนูเป็นใครถึงได้มากล้าพูด ไม่ใช่สมบัติของตัวเอง ไม่ใช่สมบัติหนูก็จริงค่ะ แต่หนูเป็นคนฟูมฟักเขามาทั้งสี่เชือกเนาะ หนูก็สามารถพูดได้ว่าอะไรเป็นยังไงที่หนูดูแลอยู่ตรงนี้นะคะ บางท่านบางคนว่า อ้าว แล้วเงินเดือนทั้งสามเชือกอะที่ก่อนหน้านี้ได้แบ่งพี่ไหม หนูบอกเลยว่าไม่ได้แบ่ง ถามว่าทำไมไม่ได้แบ่ง หนึ่ง เงินเดือนเชือกหนึ่งนะคะ ให้กับย่านะคะ ส่วนเงินเดือนอีกเชือกหนึ่งแต่ก่อนยังไม่ได้จ้างลูกน้องก็เป็นค่าอาหารของน้องๆนะคะ ซึ่งสับปะรดอะไรที่หนูซื้อให้กินประจำ พอมีลูกน้องหนูก็เอาเงินเดือนของพี่เดือนอะให้ลูกน้องนะคะ คือให้ลุงดำกับน้องปื้ม เพื่อจะได้เป็นค่าใช้จ่ายคือเงินเดือนจ้างแกไปนะคะ ช่วยแกมาดูแลให้นะคะ แล้วก็ส่วนของน้องดาว ก็จะเป็นคะแนนที่พ่อดาวแม่ดาวเป็นค่าที่หนูมารับจ้างเลี้ยงนะคะ เหมือนหนูมารับจ้างเลี้ยงนะคะ ส่วนตรงนั้นหนูก็ให้แม่ เพื่อจะให้ลูกหนูได้ไปโรงเรียนนะคะ FC อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่แบ่งพี่ เอาคนดูแลเนาะ ที่จริงอะหนูเป็นคนดูแลอะ อันนี้คือเงินเดือนของหนูเนาะตัวหนึ่ง ส่วน คือไม่รู้จะเอาตรงไหนไปให้อ่ะ เพราะหนูเป็นคนเลี้ยงอ่ะ ถูกต้องไหม บางคนอาจจะสงสัย ก็ใช่สิ ไม่แบ่งเงินเดือนให้พี่ให้น้อง FC ก็รู้ๆอยู่ว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเราอะลูกเรากินเยอะขนาดไหน บางทีหนูไม่ได้ไลฟ์หนูก็สั่งต้นกล้วย สั่งอ้อยให้ลูกแบบที่ไม่ได้แจ้ง FC อยู่แล้วเนี่ย วันนี้หนูก็สั่งต้นกล้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาส่งพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ เขากำลังหาให้อยู่นะคะ ใน FC ก็ประมาณนี้นะคะ FC มันคือหนูก็ไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลาย ถ้าเมื่อพี่เรียกร้องมาแค่นี้เราก็ให้แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากแบบให้มันมากเรื่องขึ้นไป เพราะว่ามันเสียเวลานะ FC มันเสียเวลานะคะ เสียเวลา หนูยังต้องการคงความว่าเป็นพี่น้อง ใครจะไม่ถือว่าหนูเป็นน้อง หรือว่าจะไม่ถือว่าหนูเป็นญาติ หนูไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น คือหนูยังคงที่จะนับถือเขาอยู่ แต่เขาไม่นับถือหนูก็ไม่เป็นไรนะคะ คือหนูแฟร์ๆอยู่แล้ว หนูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ใครจะนับถือไม่นับถือ นั่นมันก็เรื่องของเขา แต่เราทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ส่วนก็ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ที่บางทีอาจจะไม่ได้แจ้งชื่อนะ เพราะมันมาหลายช่องทาง หนูไม่สามารถที่จะจดได้ แต่หนูขอจะอัปเดตยอดไปเรื่อยๆนะคะ FC หนูขอโทษจริงๆว่า นะคะ FC เรื่องมันก็มีประมาณนี้นะคะ